สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีสั่งปริ้น แบบสายนะ ต่อกับเครื่องปริ้น epson แต่ก่อนที่จะสั่งปริ้นให้ดู เราจะมาสอนวิธีเชื่อมต่อก่อน เพราะว่าไม่ใช่ว่าเสียบสายแล้วจะสั่งปริ้นได้เลยนะคะ เราต้องมาเชื่อมต่อก่อนนะ ต้องมีสองแอปนี้ก่อนนะ แอปที่หนึ่งคือ Epson iPrint แอปที่สองคือ Printer Finder นะทุกคนของ epson ทั้งคู่เลย โหลดได้ที่ไหน โหลดได้ใน App Store นะคะ หรือว่า Android แต่ของ Android มันจะปริ้นง่ายกว่า ถ้าใครใช้ iPhone หรือว่า ของ iOS iPad อย่างเงี้ย ก็มันก็จะใช้ยากกว่านะ โหลดยังไงคะ โหลดไม่เป็นค่ะ เพิ่งจะมี iPad สักเครื่อง ก็กดค้นหาตรงนี้นะคะ แล้วมันก็จะมาขึ้น แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ ก็จะขึ้นเนี่ยแอป ก็กดโหลดได้เลย เนี่ย กดโหลดได้เลยนะคะ มันจะเป็นโหลดตรงนี้ แล้วมันก็จะมาหน้านี้ อ่ะ ทีนี้เราจะมาเชื่อมต่อให้ดู แต่เชื่อมต่อของโฮโคก่อนนะ อันนี้มันจะเป็น Type C นะคะ เห็นไหม เห็นชัดไหม โฟกัสลำบากมากเลยอะ ไปโฟกัสข้างหลังทำไม เออ อ้าว ไปอีกแล้ว อ่ะ มันจะเป็น Type C นะคะ อีกด้านหนึ่งเป็น ยู เอส บี แบบนี้นะ แล้วเราก็เอาต่อกับสายปริ้น สายปริ้นของเรานะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็เอาเสียบกับ iPad คาไว้ได้เลยนะ เสียบกับ iPad คาไว้ได้เลย แล้วทีนี้เราก็เข้าไปใน epson iPrint ก่อนที่จะเชื่อมต่อนะคะ เราก็มากดที่เครื่องก่อน <coughs> เครื่องปริ้นนะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เราจะไปที่ เครื่องปริ้น เครื่องปริ้นทุกคนก็กดเปิดเครื่องปริ้นก่อนนะ เนี่ย เครื่องปริ้นเวลาเปิดอ่ะ มันจะไม่กระพริบแบบนี้หรอก มันจะไปอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง แต่ทีเนี้ยให้เรากด ตรงกลางค้างไว้นะคะ ถ้าของใครไม่กระพริบแบบนี้นะ ให้ทุกคนกดคาไว้ แล้วมันจะกระพริบไปกระพริบมาแบบเนี้ย ระหว่างที่มันกระพริบนะคะ เราก็มากด search ตรงนี้ ระหว่างที่มันกระพริบเราก็มากด Print Select ตรงนี้ เนี่ย แล้วมันก็จะขึ้นเห็นปะต้องการค้นหา อุปกรณ์ของคุณ เราก็กดอนุญาต เสร็จแล้วเราก็กด เนี่ย How to set in local อันนี้มันก็จะสอนวิธีเชื่อมต่อนะคะ ให้เข้าไปเปิด privacy เสร็จแล้วก็กด local net แล้วก็กดเปิดนะคะ เนี่ยเขาสอนวิธีเปิดมาแล้วอ่ะแล้วอ่ะทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย พอเรา search local แล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลย cannot found ไม่ขึ้นอะไรเลยนะคะ แล้วทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อ ไม่ขึ้นอะไรเลยค่ะ ไม่ขึ้นอะไรเลย ตอนนี้ ตอนนี้มันมันเป็นสองไฟอันนี้ค้างไว้แล้วนะคะ เราก็มาดู เราจะทำยังไง ให้มันขึ้น ตอนนี้มันไม่ขึ้นอะไรเลย อ่ะ ขึ้นแล้ว เห็นไหม มันขึ้นแล้วนะทุกคน ให้ทุกคนกดเชื่อมต่อนะคะ กดเชื่อมต่อ เนี่ย มันก็จะ connect แบบนี้ เรียบร้อย เนี่ย แล้วเราก็สั่งปริ้นได้เลยนะคะ กดปริ้นได้เลย แต่ถ้าใครค้นหาแล้วมันไม่ขึ้นน่ะ ใครค้นหาแล้วมันไม่ขึ้นน่ะ แนะนำให้โหลดอีกอันนึงมาด้วยนะคะ นี่ไง Print Finder ที่บอกเห็นปะ เนี่ย มันก็จะค้นหา ของใครไม่ขึ้นให้ลองติดต่อศูนย์ epson นะคะ ว่าสอบถามว่าต้องทำอะไรยังไง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเมื่อวานเมื่อวันก่อนอ่ะที่ทางร้านลองเชื่อมต่ออ่ะคือมันเชื่อมต่อนานมากนะทุกคนมันมันทำอยู่นานเลยอ่ะกว่ามันจะเชื่อมต่อติดอ่ะ แต่อันนี้มาถึงก็แป๊บเดียวเอง <laughs> เพราะว่าเราเชื่อมต่อไปแล้วไงเราลงทะเบียนไปแล้ว จริงๆอ่ะมันจะมีให้ลงทะเบียนด้วยนะสำหรับใครที่ไม่เคยเชื่อมต่อมาก่อนอ่ะ แต่อันนี้ทางร้านลงทะเบียนไปแล้วไง ก็เข้าไปที่นี่นะคะ เดี๋ยวทางร้านจะกดให้ดู เนี่ย มันจะขึ้นหน้านี้มาให้เนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งเชื่อมต่อแอปครั้งแรกนะ เห็นปะ มันจะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ ใครที่เชื่อมต่อแอปครั้งแรกเนี่ย เว็บไซต์นี้เลย แล้วเราก็ลงทะเบียน แล้วเราก็ล็อกอิน มันก็จะเป็นการล็อกอินเครื่องนะ แต่เมื่อวานอ่ะที่ทางร้านล็อกอินครั้งแรกอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้ทุกคน เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ที่แบบขึ้นให้ล็อกอินอะ เสร็จแล้ว มันก็จะขึ้น มันจะขึ้น Wi-Fi อ่ะ มันจะขึ้น Wi-Fi เนี่ย มันจะขึ้น Wi-Fi อย่างนี้ เนี่ย ตอนที่ ตอนที่ทางร้านเชื่อมต่อครั้งแรกนะ เนี่ย มันจะขึ้น Wi-Fi แบบนี้เลยเห็นปะ แล้วเราก็กด Register แล้วมันก็จะขึ้นเว็บไซต์ตะกี้ที่ให้ลงทะเบียน เสร็จแล้วเราก็กด next <coughs> มันก็จะปิด มันถึงจะปริ้นได้อะ ลองทำดูนะคะ เนี่ย มันต้องเชื่อมต่อพวกนี้ไม่งั้นอ่ะ เราจะกดปริ้นไม่ได้เลย ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ต่อได้นะเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับตัวนี้เลย มันเกี่ยวกับแอปที่เราปริ้นว่าเราอะเชื่อมต่อได้ไหม ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ก็สั่งปริ้นไม่ได้นะคะ สอบถามศูนย์เลยนะ บอกเพิ่มเติมนะคะ ใครที่โหลดสองแอปนี้และทำตามวิธีที่ทางร้านสอนไปตะกี้แล้ว ยังไงก็กดค้นหาแล้วใช่ไหม ไม่ขึ้นเครื่องปริ้นแบบนี้นะคะ ไม่ขึ้นเครื่องปริ้นมาเลยค่ะ ทำยังไง ก็ลบสองแอปนี้ทิ้งไปแล้วโหลดมาใหม่นะคะ โหลดมาใหม่ กดค้นหาใหม่ กดเข้าไปในนี้ กด local กด connect อะไรกับเราเตอร์ Wi-Fi นะคะ มันจะมีให้ลงทะเบียนค่ะ มันจะมีให้ลงทะเบียน ถ้ามันไม่ขึ้นอะไรเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะลบแอปทิ้ง โหลดมาใหม่ หรือว่ากดที่เครื่องปริ้นนะคะ กดที่ตัว Wi-Fi ตรงเนี้ย กดที่ตัว Wi-Fi ตรงเนี้ย ให้มันกระพริบซ้ายกระพริบขวานะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่มีไฟดวงเดียวนะ จะต้องมีไฟสองดวงแบบเนี้ย พร้อมกัน ก็คือมัน connect เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองดูนะทุกคน